วันนี้ผมจะพาทุกคนกลับมารับชมข้อมูลหุ่นจากภาค OO กันอีกรอบนะครับ คราวนี้จะเป็นคิวของหุ่นตัวที่ 2 ใน generation ที่ 3 ที่ชื่อนักบินของหุ่นตัวนี้ เท่ซะจนมีคนคลั่งไคล้กันเป็นจำนวนมากนะครับ กับ mobile suit สไนเปอร์สุดคมแห่ง Celestial Being Dynames Gundam GN-002 Dynames Gundam เป็น mobile suit สมรรถนะสูงขององค์กรติดอาวุธเอกชน Celestial Being ที่เรียกว่ากันดั้มหุ่นประสิทธิภาพที่เหนือล้ำกว่าหุ่นทั่วๆไปของทุกกองทัพบนโลกของเรานะครับ ที่ได้มีการติดตั้ง GN Drive แหล่งพลังงานรูปแบบใหม่ที่สามารถให้พลังงานได้แทบจะเป็นอนันต์ เทคโนโลยีลับสุดยอดขององค์กร ซึ่ง mobile suit เครื่องนี้เป็นหุ่นใน generation ที่ 3 และเป็นเครื่องลำดับที่ 2 ของ gen นี้ครับ โดย Dynames ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากกันดั้มซาดาซุสที่เป็นหุ่นประเภทลาดตระเวนใน generation ที่ 2 พร้อมกับได้เพิ่มความสามารถในการโจมตีระยะไกลเข้าไปด้วย จึงมีการติดตั้ง sniper rifle เพื่อคอยสนับสนุนหุ่นที่เหลือในการปฏิบัติการครับ ซึ่งความสามารถในการยิงระยะไกลนี้ ก็ถูกเพิ่มเข้าไปตามความสามารถของกันดั้มไมสเตอร์อย่างล็อกออนสตราทอสชายผู้เปรียบเสมือนผู้นำของทีม และเป็นพี่เลี้ยงเด็ก Dynames เป็น unit หลักในการช่วยสนับสนุนกันดั้มอีก 3 เครื่องที่เหลือ ในการเข้าแทรกแซงสงครามในครั้งนี้ครับ เนื่องจากศักยภาพและพิสัยการยิงระยะไกลที่มีความรุนแรงและแม่นยำเป็นอย่างมาก จากทั้งตัวหุ่นและนักบิน โดยเมื่อดิวดาเมสเข้าสู่สนามรบ และจะทำการเล็งยิงเป้าหมาย ตัวเครื่องจะเข้าสู่สถานะ sniper mode ที่กล้องเล็งเป้าความแม่นยำสูง ที่อยู่ใต้บริเวณเขาของตัวเครื่องจะถูกเปิดออก พร้อมทั้งภายใน cockpit ที่จะมี scope เล็งเป้าแบบดิจิตอลซึ่งมีรูปร่างคล้ายกับกระบอกปืนไรเฟิลพร้อมๆกับไกปืนครับทำให้ผู้ใช้สามารถเล็งยิงเป้าหมายได้เหมือนกับ sniper จริงๆ นอกจากนี้ในห้องนักบินยังมีระบบ support อย่าง Halo คอยช่วยเหลือในการควบคุมระบบต่างๆ ในระหว่างการต่อสู้ ซึ่งความสามารถในการยิงระยะไกลของ Database ไม่ใช่เพียงแค่หลัก 10 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แต่หากเมื่อติดตั้งอุปกรณ์เสริมเฉพาะเข้าไปเพิ่มแล้ว ตัวหุ่นจะสามารถทำการยิงได้จากระดับพื้นดินขึ้นทะลุชั้นบรรยากาศไปได้ ดัง codename ของนักบินเลยครับ และนอกจากดิวดาเมสจะมีความสามารถในการโจมตีระยะไกลที่สุดยอดแล้ว ตัวหุ่นยังมีอาวุธระยะกลางและใกล้ ติดตั้งไว้เพื่อปรับใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ ได้ อีกทั้งในภายหลังตัวเครื่องยังมีการติดตั้งระบบโล่ขนาดใหญ่ เสริมเข้ามาช่วยในการปฏิบัติงานในภารกิจให้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ต่อไปเราจะมาดูข้อมูลอาวุธต่างๆ ที่ Dynames Gundam ติดตั้งกันไว้บ้างนะครับ ตัวหุ่นเป็นเครื่องที่เน้นการโจมตีระยะกลางและระยะไกลเป็นหลัก จึงทำให้อาวุธส่วนใหญ่เน้นไปในทางเดียวกับระบบที่พัฒนามาครับ ซึ่งผมจะเริ่มจากอาวุธหลักประจำตัวของหุ่น อย่าง GN Sniper Rifle ปืนไรเฟิลซุ่มยิงระยะไกล พัฒนามาเฉพาะสำหรับ Dynames โดยเซ็นเซอร์ของตัวปืนจะทำงานร่วมกับกล้องเล็งขนาดใหญ่ที่ส่วนหัว เมื่อเปิดใช้งาน Sniper Mode เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยิงที่มีความแม่นยำถึงขีดสุด และตัวไรเฟิลยังมีความรุนแรงที่สามารถทำลายศัตรูได้เพียงการยิงในนัดเดียว ซึ่งตัวปืนไรเฟิลนี้สามารถทำการยิงด้วยพิสัยที่ไกลมากๆ จากนอกระยะการรับรู้ของศัตรูได้ครับ นอกจากนี้ไรเฟิลยังมีขาทรายติดตั้งมาให้ด้วยสำหรับการใช้งานในสถานการณ์ต่างๆ และเมื่อไม่ได้ใช้งานไรเฟิลจะถูกเก็บไว้ที่ไหล่ด้านขวาครับ GN Beam Pistol ปืนลำแสงขนาดเล็ก เป็นอาวุธ optional เสริม ที่จะสามารถติดตั้งหรือไม่ก็ได้ ตามแต่ภารกิจนั้นๆ และถ้าหากมีการติดตั้งลงไปที่ตัวหุ่น จะติดตั้งไว้ที่บริเวณขาทั้งสองข้าง ข้างละ1กระบอก มีพลังในการทำลายล้างที่ต่ำ แต่จะมีความเร็วในการยิงที่สูงอย่างมาก ถึงจะเบาไปหน่อย แต่ก็สามารถทำลาย mobile suit ได้อย่างง่ายดายอยู่ดีครับ โดยที่หลังจากติดตั้ง GN Full Shield จำนวนปืนที่สามารถติดตั้งไว้ได้ จะเพิ่มขึ้นอีก 6 กระบอกสำหรับสับเปลี่ยนในการแก้ไขปัญหาที่ยิงมากๆ และจะทำให้ลำกล้องไหม้ได้ครับ GN Missile ขีปนาวุธที่บรรจุอนุภาค GN ไว้ภายใน โดยที่จะมี 2 ไซส์ โดยที่ขนาดใหญ่จะติดตั้งไว้ที่เข่าทั้งสองข้าง ข้างละ 4 นัด และขนาดที่เล็กลงมาหน่อย จะอยู่ที่บริเวณเอวส่วนหน้า 16 นัด ซึ่ง missile ทั้ง 2 ประเภทก็จะทำงานเหมือนๆกันครับ เมื่อกระทบเป้าหมายจะทำการปล่อยอนุภาค GN ทำลายศัตรูจากภายใน และมีประสิทธิภาพอย่างมากเมื่อใช้งานในการโจมตีพร้อมๆกันครับ GN Shield โล่ขนาดเล็กที่ติดตั้งอยู่บริเวณไหล่ด้านซ้าย สามารถปรับเปลี่ยนทิศทางได้ และสามารถติดตั้งเพิ่มเข้าไปที่ไหล่ขวาได้อีก 1 ชิ้น หากจำเป็นต้องใช้งานเพิ่มนะครับ GN Full Shield โล่ขนาดใหญ่จำนวน 2 ชิ้น ที่ถูกติดตั้งเข้าไปภายหลัง จะมีลักษณะคล้ายๆผ้าคลุม สามารถหันป้องกันการโจมตีได้รอบทิศทาง มีความทนทานที่มากกว่า GN Shield และตัวโล่ใหม่นี้ยังสามารถพลิกเปิดออกเพียงเล็กน้อย เพื่อใช้ GN Beam Pistol หรือเปิดออกทั้งหมดเลยก็ได้เช่นกัน อีกทั้งตัวโล่นี้ยังสามารถโอนให้ฮาโร่ควบคุม เพื่อให้นักบินสามารถจดจ่อกับการเล็งเป้าได้ครับ GN Beam Saber อาวุธระยะประชิดหลักของตัว Dynames มีความสามารถแบบเดียวกับที่ติดตั้งในกันดั้มทุกเครื่อง มาพร้อมกับน้ำหนักที่เบา และมีพลานุภาพในการทำลายล้างที่สูง โดยในช่วงที่ Celestial Being ก่อนจะเข้าแทรกแซง Lock On ได้เสนอให้ถอด GN Beam Saber ทั้งสองออก เนื่องจากเจ้าตัวคิดว่าไม่มีใครสามารถเข้ามาโจมตีแกในระยะประชิดได้ เพราะเจ้าตัวคิดว่าแค่ GN Beam Pistol ก็เพียงพอในการต่อสู้ระยะใกล้ แต่ถูกเอียนวาสตี้ปฏิเสธ และบังคับให้ติดตั้งอยู่ดีครับ Super Sub Stratospheric Altitude Gun อาวุธลับขั้นสุดยอดของ Dynames ที่มีพิสัยการยิงที่ทั้งกว้างและไกลมากๆ สามารถทำการยิงได้ถึงระดับ Exosphere หรือก็คือระดับที่สูงกว่าวงโคจรทั่วๆไปของดาวเทียมนั่นแหละครับ ตัวปืนมีขนาดที่ใหญ่และใช้พลังงานอย่างมาก จึงมีการติดตั้งถังเก็บพลังงานขนาดใหญ่ไว้ นอกจากนี้ต้องใช้เวลาชาร์จในการยิงแต่ละนัดถึง 20 วินาที อีกทั้งยังมีแรงถีบมหาศาล จึงทำให้ไม่สามารถยิงต่อเนื่องได้ ส่งผลให้ Dynames จึงต้องติดตั้ง Tail Unit แบบ Curios Gundam ไว้ที่ส่วนท้ายเพื่อช่วยรับแรงกระแทกครับ อีกทั้งระบบเล็งเป้าจะทำงานร่วมกับกล้องที่ส่วนหัว เช่นเดียวกับ GN Beam Rifle และอุปกรณ์นี้เป็นอาวุธที่ใช้งานได้ยาก และต้องอาศัยทักษะในการซุ่มยิงของ Lock On Stratos เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในการยิงที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับ ระบบของ Database ครับ โดยรวมๆจะเหมือนกับกันดั้มตัวอื่นแต่จะมีระบบเสริมเฉพาะสำหรับตัวหุ่นเล็กน้อย เพื่อช่วยในการซุ่มยิงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ เริ่มกันจาก Sniper Mode เมื่อตัวหุ่นเข้าสู่การเล็งยิง ข่าวที่เป็นเสาสัญญาณจะถูกเลื่อนลงมา เปิดเผยให้เห็นกล้องเล็งยิงขนาดใหญ่ที่ส่วนหัวหรือ Gun Camera โดยจะทำงานร่วมกับอาวุธของ Dynames ที่เล็งยิงอยู่กับระบบเล็งเป้า รูปร่างคล้ายปืนไรเฟิลในห้องนักบินครับทำให้สามารถมองเห็นภาพจากอาวุธที่ถือ อีกทั้งยังมีความแม่นยำที่สูง ละเอียดกว่าคันบังคับควบคุมการยิงปกติ และในกรณีฉุกเฉิน อุปกรณ์นี้ยังสามารถถอดไปติดเข้ากับอาวุธโดยตรง เพื่อทำการยิงได้อีกด้วยครับ Dog for Halo AI สนับสนุนขนาดเล็ก รูปทรงกลมของ Celestial Being มีด้วยกันหลาย unit ครับ ปกติจะใช้งานในการช่วยเหลือภายในยาน หรือบำรุงรักษา mobile suit โดย Halo สีส้มนั้นจะเป็น partner ของ Lock On ระหว่างทำภารกิจ ติดตั้งไว้ในห้องนักบินฝั่งขวา คอยช่วยเหลือในการหลบหลีก ควบคุมโล่และระบบต่างๆ ในระหว่างที่ Lock On กำลังยิงเป้าหมายอยู่ครับ GN Particle ระบบปล่อยอนุภาคของกันดั้มทุกตัวครับ หุ่นทุกตัวจะสามารถใช้อนุภาค GN ในการเคลื่อนที่บิน หรือไปจนถึงเป็นแหล่งพลังงานของอาวุธ และสามารถเพิ่มการปล่อยอนุภาคให้ครอบคลุมทั่วทั้งตัวเครื่อง เรียกว่า GN Field ที่จะสามารถใช้ทั้งการฝ่าชั้นบรรยากาศเข้าสู่โลก และป้องกันการโจมตีในรูปแบบต่างๆ ครับ Veda Link Operating System เป็นระบบปฏิบัติการที่เชื่อมต่อโดยตรงกับ Veda ควอนตัมคอมพิวเตอร์ของ Celestial Being ช่วยในการปฏิบัติการมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น มีการสนับสนุนข้อมูลต่างๆ จาก Veda โดยตรง แต่ตัวกันดั้มเองสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับ Veda ก็ได้เช่นกันครับ Transom System ระบบพิเศษที่สุดที่ผู้ก่อตั้ง e o r i a Chamber ซ่อนไว้ภายในกล่องดำของ GN Drive ก่อนจะถูกส่งมอบแก่เหล่าไมสเตอร์ในช่วงท้ายๆของซีซั่นที่ 1 ครับ โดยระบบจะทำการปลดปล่อยอนุภาคจำนวนมหาศาล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทุกด้านของตัวหุ่นอีก 3 เท่า ในระยะเวลาที่จำกัด พร้อมกับตัวหุ่นจะเปล่งประกายสีแดง จนเกิดภาพติดตาขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงครับ แต่เมื่ออนุภาคหมด สมรรถนะโดยรวมของกันดั้มจะตกลงอย่างมาก และต้องรอจนอนุภาคกลับมาถึงระดับปกติถึงจะปลอดภัย ส่วนใหญ่จึงใช้เป็นไพ่ตายสุดท้ายในการต่อสู้ครับ ระบบสุดท้ายคือระบบยานสนับสนุนอย่าง GN Arm Type D ที่จะสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ที่ใช้พลังงานจาก GN Condenser ทำให้มีเวลาในการปฏิบัติการที่จำกัดครับ สามารถ docking เข้ากับกันดั้มได้ ซึ่งตัว unit จะมาพร้อมความเร็วในการขับเคลื่อน และอาวุธทำลายล้างสูงติดตั้งไว้ด้วย อย่าง claw กรงเล็บสำหรับยึดจับที่ส่วนขาของ unit ครับ Lark Sight GN Cannon ปืนอนุภาค 2 กระบอกขนาดใหญ่พิเศษ ติดตั้งที่ส่วนด้านบนของ unit มีพลานุภาพในการทำลายล้างที่สูงอย่างมาก ที่สามารถทัดเทียมกับ GN Bazooka ของ World Shield ได้เลยครับ GN Twin Rifle unit ส่วนแขนขวา เป็นลำกล้องคู่ขนาดใหญ่ที่สามารถพับเก็บได้ และลำกล้องจะคลายออกเมื่อทำการใช้งาน มีพลังโจมตีที่น้อยกว่า Lark Sight GN Cannon แต่มีความแม่นยำและระยะที่ไกลกว่า Lark Sight Missile Container unit เสริมที่แขนซ้าย เป็นคอนเทนเนอร์เก็บ missile มากกว่า 100 นัดไว้ภายใน สามารถใช้ในการปะทะกับกองยานจำนวนมากได้อย่างสบายๆครับ ต่อไปจะเป็นข้อมูลเสริมและเกร็ดเล็กน้อยนะครับ ชื่อ Dynames นั้นมาจากคำว่า Dunamis ในภาษากรีก ที่แปลว่า power หรือ force ที่จะแปลว่าพลังในภาษาไทยครับ Dynames เป็นกันดั้มเพียงเครื่องเดียวที่ไม่ได้ใช้งาน Transom ในซีซั่นที่ 1 แต่จะมีการใช้งานจริงๆ ใน Special Edition I ระหว่างการติดตั้ง GN Arm Type D ครับ นอกจากนี้ Dynames ยังมีร่างอื่นๆ ที่ปรากฏในภาคเสริมต่างๆ ทั้ง GN 002 DG 014 Gundam Dynames Torpedo หุ่นรุ่นติดตั้งอุปกรณ์มาเฉพาะสำหรับการต่อสู้ใต้น้ำ และ GN 002 RE Gundam Dynames Repair ที่เกิดจากการซ่อมแซมและนำกลับมาใช้ในช่วงปี 2314 ครับ Dynames Gundam และ Lock On ได้เข้าแทรกแซงสงครามและความไม่สงบที่เกิดขึ้นบนโลกในปัจจุบัน ตามเป้าหมายของกลุ่ม Celestial Being โดยปรากฏตัวแก่สาธารณชนครั้งแรกที่แอฟริกาทาวเวอร์ของ AEU ตามด้วยเกาะซีรอนของสหพันธ์ปฏิรูปมนุษยชาติ ก่อนจะได้โชว์ศักยภาพในการยิงระยะไกลขั้นสุดยอดแบบฉุกเฉินในการสนับสนุนคิริออสจากการช่วยเหลือพลเรือนที่ริบวงโคจรเทนชูครับ และการโจมตีโมราเรียในการซ้อมรบร่วมกับ AEU ที่ดิวดาเมสได้เข้าช่วยเหลือการกระทำนอกเหนือคำสั่งของเซซึนะ กันดั้มไมสเตอร์อายุน้อยที่เป็นนักบินของเอ็กเซีย ก่อนที่กันดั้มทั้ง 4 เครื่องจะสามารถโจมตีจนโมราเรียยอมแพ้ไปได้ครับ ต่อมาในเหตุการณ์การเข้าจับกุมกันดั้มของสหพันธ์ปฏิรูป ที่ตอนนั้นดิลดาเมสอยู่ระหว่างการซ่อมบำรุงครั้งใหญ่ โดยต้องติดตั้งเฟรมเหล็กเข้าที่ขา และยึดตัวเองไว้กับปโตเลมี เพื่อคอยยิงคุ้มกันจากคอนเทนเนอร์ครับ ซึ่งในศึกครั้งนี้ทำให้คิริออสกันดั้มถูกจับตัวไปกับเวอร์ชิลที่เกือบจะโดนจับไปอีก ถึงแม้ว่าสุดท้ายจะสามารถกำจัดศัตรูและล่าถอยกันมาได้ แต่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นทั้งคิริออสที่โดนจับและเวอร์ชิลที่ต้องเผยร่างจริงอย่างนานาเรออกมาทำให้แผนการของ Celestial Being เริ่มสั่นคลอนครับ และในแถบตะวันออกกลางที่มีสงครามกลางเมืองของประเทศอาซาดิสถาน ล็อกออนจะต้องเข้าปะทะกับ Custom Flag ที่นักบินมีฝีมือที่เหนือชั้นเป็นอย่างมาก สามารถไล่ต้อนดิดาเมสจนเข้ามาถึงระยะประชิดได้ทำให้ล็อกออนถึงกับต้องชัก beam saber ออกมาเพื่อต่อสู้ ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะล่าถอยกันไปครับ และในครั้งนั้นล็อกออนยังได้แสดงฝีมือในการยิงสไนเปอร์แบบปกติ ระหว่างการเข้าช่วยเหลือราซามัสซูรัชมาดีอีกด้วยครับ กระทั่งถึงหนึ่งในเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุด อย่างทะเลทรายตากามันกัน ที่ Celestial Being ได้ทำการเข้าแทรกแซงกลุ่มก่อการร้าย และติดกับกองทัพของสามมหาอำนาจใหญ่ ที่กำลังอ้างการซ้อมรบอยู่บริเวณทะเลทรายแห่งนั้น และถูกบุกถล่มโจมตี เป็นเวลานานกว่า 15 ชั่วโมง จนกันดั้มทั้งหมดกำลังจะถูกจับกุมตัวไป โดยที่ดิราเมนส์ถูกแฟกเข้าจัดการอย่างหนักพร้อมทั้งกำลังจะจับตัวเขาไป แต่ในเวลานั้นเอง กลุ่มกันดั้มโทเน่ทั้ง 3 เครื่องได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเขาออกไปได้ และหลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาจะต้องเข้าปะทะกับทีม Trinity ทั้ง 3 จากการกระทำต่างๆ ที่เป็นการยุยงให้เกิดสงครามขึ้นครับ จนถึงเหตุการณ์ที่ฝั่งกองกำลังสหประชาชาติ ได้รับมอบเตาพลังงานแสงอาทิตย์เทียม พร้อมกับ mobile suit จำนวน 30 เครื่อง จากผู้ทรยศ กลุ่มผู้สังเกตการณ์ของ Celestial Being และจะได้เริ่ม Operation Fallen Angel เพื่อกำจัด Celestial Being และกันดั้มต่างๆ ให้หมดสิ้นไป จริงทั้ง 19 เครื่องได้มุ่งหน้าเข้าใกล้ปโตเรมี จึงได้ทำให้ไมสเตอร์ทั้ง 4 ต้องเข้าป้องกันการโจมตีเอาไว้ ในขณะนั้นเองการสนับสนุนของเวด้าได้ถูกตัดขาดจากกันดั้มทุกตัวทำให้หุ่นทุกตัวหยุดนิ่ง ไม่สามารถบังคับได้ แต่เพียงไม่นานกันดั้ม3เครื่องยกเว้นเวอร์ชิลก็สามารถกลับมาขยับได้เหมือนเดิม และทำการต่อสู้ต่อทำให้ล็อกออนและอาเรลูยาต้องคอยโจมตีและป้องกันเทียเรียเอาไว้ ขณะนั้นเองหุ่นของศัตรูได้เล็ดลอดผ่านการยิงสกัดของทั้งสองคนไปได้ทำให้ล็อกออนไม่มีทางเลือกต้องบังคับดิวเดเมสเข้าป้องกันเทียเรียจาก beam saber เอาไว้ จนแรงปะทะส่งผลให้ห้องนักบินของดิวเดเมสได้รับความเสียหาย อีกทั้งล็อกออนยังบาดเจ็บสาหัส ถึงขั้นตาข้างขวาของเขาบอด แต่ในช่วงวิกฤตนั้นจีอนามท้ายอีได้เข้ามาช่วยเหลือจนสามารถขับไล่ศัตรูจนล่าถอยไปได้ครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นแม้จะรักษาตัวเองจนหายแล้ว แต่ตาข้างขวาของล็อกออนก็ไม่สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครับ ขณะที่กองกำลังของ UN มีการเคลื่อนไหว เขาถูกออกคำสั่งให้อยู่แต่ภายในห้องจากอาการบาดเจ็บที่ยังหลงเหลือ ก่อนที่คิริออสเซเวอร์ชิลจะถูกส่งออกไปเพื่อต่อสู้กับกลุ่ม mobile suit ของ UN แต่ทั้งสองก็ถูกกดดันอย่างหนักจนต้องพยายามถอนตัวกัน ทันใดนั้นเองก็เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นที่ปโตเรมี ล็อกออนได้หนีออกจากห้อง อีกทั้งยังบังคับดิดาเมสไปพร้อมกับ GN Arm ท้ายดีเข้าต่อสู้และโจมตีกองทัพ UN อีกทั้งยังเดินหน้ากำจัดจิงส์ในบริเวณนั้นไป ก่อนที่เขาจะต้องเข้าปะทะกับกันดั้มโทเน่สวายที่ถูกขโมยมาจากกลุ่ม Trinity โดยอาริอาซาซี อดีตผู้นำกลุ่มก่อการร้ายอย่าง KPSA ที่สังหารครอบครัวของเขา ซึ่งหลังจากที่เขารู้ว่ามันคืออาริอาซาซี เขาจึงได้นำดิดาเมสเข้าปะทะกันอย่างดุเดือด แม้ว่าจะเสียเปรียบทั้งการโดนโจมตีจุดบอดที่ฝั่งขวา จากสายตาที่ถูกทำลายไปของเขา อีกทั้งยังโดน GN แฟงโจมตีจนเครื่องเสียหายอย่างหนัก ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น เขายังคงมุ่งมั่นที่จะกำจัดทหารรับจ้างคนนี้ไปให้ได้ เขาได้ถอด sniper module ในห้องนักบินออกมา พร้อมทั้งแงออกจากตัวเครื่อง และนำไปต่อเข้ากับ GN Cannon เตรียมพร้อมสำหรับการเล็งยิงครั้งสุดท้าย ขณะที่โทเน่สวายกำลังบินอยู่นั้น ล็อกออนได้เหนี่ยวไก GN Cannon ใส่สวายอย่างจัง ในพริบตานั้น สวายได้หันมายิงตอบโต้ครั้งสุดท้ายสวนคืน เกิดระเบิดขึ้น เศษซากแรงระเบิดได้พุ่งเข้าใส่ตัวเขา สติค่อยๆเลือนลาง ประกายของอนุภาค GN ทำให้เขานึกถึงหิมะที่บ้านเกิดของเขาในไอร์แลนด์ ที่ที่เขาได้เคยอยู่พร้อมหน้ากันกับครอบครัวครับ และทำให้เขานึกขึ้นมาได้ ว่าการที่เขาต้องการจะกำจัดสงครามให้หมดสิ้นไป จึงทำให้เขามาอยู่จุดๆนี้ เพื่อให้น้องชายที่เหลือเพียงคนเดียวของเขาได้อยู่ในโลกที่ปราศจากสงคราม ดิดาเวสที่ว่างเปล่าไร้นักบิน ได้เคลื่อนตัวกลับมายังปโตเลมี พร้อมกับฮาโลส่งเสียงเรียกล็อกออนซ้ำๆผ่านระบบสื่อสาร ความโศกเศร้าส่งผ่านไปยังลูกเรือทุกคน ให้กับวาระสุดท้ายของนักบินที่ชื่อว่าล็อกออนสตรอทอส และนี่ก็คือเรื่องราวของดิวดาเบสหุ่นสายซุ่มยิงแห่ง Celestial Being กับนักบินของกันดั้มคนนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของหุ่นเครื่องนี้สำหรับผมคือช่วงม.1 ม.2 ผมได้ดูซีซั่น2 จบไปก่อน ผ่านเคเบิลทีวีจึงทำให้การดูซีซั่น1ของผมในภายหลังไม่ค่อย Impact เท่าไหร่ แต่เรื่องราวของล็อกออนคนพี่ก็ยังดึงความเศร้าออกมาได้ดีอยู่ดี โดยเฉพาะฉากที่เขาออกมาเล็งยิงนอกหุ่นเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ใครอยากแชร์อยากพูดคุยส่วนไหนมาคอมเมนต์พูดคุยกับผมกันได้นะครับ คลิปนี้ผมขอฝากทุกคนช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ